สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการเลี้ยงปูนานะครับ นี่เลี้ยงปูนาแบบบ่อดิน ถามว่าเลี้ยงยากบ่เลี้ยงง่ายบ่ เลี้ยงบ่ยากเลี้ยงบ่ง่ายนะครับ เพราะว่า ธรรมชาติของปูมันอยู่กับ ไร่กับนากับขี้ตม เราก็ต้องเอามันมาอยู่กับเลียนแบบให้มันอยู่กับธรรมชาติของมันหลายที่สุดนะครับ นี่ครับ เลี้ยงบ่อดินปูมันสิแข็งแข็งแรงกว่าโตเร็วกว่าใหญ่กว่าพออยู่ธรรมชาติของมันมันสามารถเจาะรูอยู่ได้ หาผักหาหญ้ากินได้ของมันนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยครับ การใช้ชีวิตนี่ครับ ปูเนี่ยครับนี่ นะครับ ปู นี่ครับนี่ตัวแม่ นี่เป็นตัวแม่นะครับ ปูที่เขาเลี้ยงนี่คือพันธุ์พระเทพนะครับ นี่พันธุ์พระเทพ นี่ครับมันก็จะขุดหูอยู่ของมันนี่ครับบ่อดินก็สิขุดหูอยู่ของมันได้ เห็นบ่หู เห็นบ่ครับ เดี๋ยวออกมาให้เบิ่ง อยู่ในหูนะครับมันอยู่ในหูของมัน ครับ นี่ครับยามมื้อเว้นปูมันสิ ยามมื้อเว้นมันสิหลบนะครับ อันนี้หอยเบิ่งคือลูกปู นี่ครับลูกปูลูกปูประมาณสามเดือนครับ อยู่ในนี้สิมีทั้งลูกทั้งแม่มันนะครับ นี่ครับแม่มันลูก นี่ครับ อยู่ในน้ำ ที่เฮ็ดบ่อปูนนี่คือปูนดินมันบ่อยู่น้ำนะครับเอาปูนห้องพื้นไว้ นี่นะครับก็จะอยู่ นี่ครับ อยู่ของมัน นี่ครับ นี่นะครับนี่ปู นี่คือ มันอยู่ ในน้ำบางตัวก็อยู่ทั้งบกทั้งน้ำแล้วแต่ครับปูมันต้องจำเป็นต้องมีน้ำเพราะมันต้องใส่น้ำฟอกปอดครับ นี่ครับ ปล่อยไปเรื่อยๆพามาเบิ่ง นี่บอกไม้ไผ่ อันนี้คือปูนิ่มนะครับ นี่เพิ่งลอกคราบครับ ผมไม่เบิ่ง พอดีมาเจอปูนิ่มพอดีครับนี่ครับ นี่คือปูนิ่มนะครับ เนี่ยครับเพิ่งลอกคราบโตมันสีนิ่มครับ เห็นไหมนี่ เนี่ยมันจะนิ่มครับ แตะแตะดูมันจะนิ่ม ใส่เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นี่ต้องใส่เวลายี่สิบสี่ชั่วโมง มันจังสิแข็งแรงครับ นี่ครับ ปูมันจะเติบโตจากการลอกคราบนะครับ เนี่ย ปูเครียด ถ้าปูเครียดมันสิฟอดน้ำลายฟอดฟอดนี้คืออาการของปูที่มันเครียดครับ เพราะเขาไปกวนมันปูมันต้องการความเงียบสงบบ่ให้มันกวนหลายครับ อันนี้พอดีมาเจอปูนิ่มนี่ครับ นี่ครับ ที่ร้านอาหารเขาไปเฮ็ดปูนิ่มทำปูนิ่มทอดขายกิโลละสองพันครับนี่ครับ นี่ครับนี่ปูนิ่ม ปล่อยมันมายี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็จะแข็งแรงครับ นี่ครับมันจะอยู่ จะอยู่ข้างในครับ บอกไม้ไผ่เฮ็ดไว้ให้มันอยู่ ครับ ครับสำหรับถ้าผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงปูก็ลองเบิ่งนะครับ เลี้ยงแนะนำให้เลี้ยงแบบบ่อดินครับ เพราะ การดูแลรักษาการดูแลมันสิ ง่ายกว่าครับ ปล่อยไปเลยให้อาหารเทื่อเดียวให้อาหารยามมื้อแลงเทื่อเดียวครับประมาณทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มครับ ลองเบิ่งนะครับผู้ใดอยากเลี้ยงก็แนะนำให้เลี้ยงแบบบ่อดินเบิ่งครับ เลี้ยงศึกษามาก่อนว่าเราเลี้ยงแล้วมันตายบ่ปูมันใหญ่บ่นะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ